คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการสรุปเรตติ้งนะครับประจำสัปดาห์นะฮะก็เพิ่งผ่านไปนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับเครดิตเหมือนเดิมนะครับผมจาก IG gling official com นะครับแล้วก็ Twitter นะครับผมหนูมายา and หนูลันล้าหรือหนูมายาดราม่านะครับผม gling official เนี่ยเขาจะสรุปเรตติ้งของทางช่องสามนะครับผมละครของทางช่องสามในทุกๆเรื่องนะครับส่วนไอ้ทวิตเตอร์หนูมายา and หนูลันล้าเนี่ยเขาจะสรุปเรตติ้งละครทุกๆช่องเกมโชว์ไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรสรุปหมดเลยนะครับก็จะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับผมมาจัดอันดับให้ครบสิบอันดับกันนะครับบอกว่าวันนี้นะครับผมไม่มีละครที่ซ้อนอันดับกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยครบสิบอันดับและอันดับแยกกันและสูงมากๆในสัปดาห์นี้นะครับผมต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเริ่มต้นกันสูงกันเลยทีเดียวนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปฟังกันเลยดีกว่าว่าอันดับที่สิบคืออะไรนะครับผมอันดับที่สิบครับสาวน้อยร้อยล้านวิวนะครับผมเป็นละครนะครับที่มาแทนขุนปราบดาบข้ามภพนะครับละครเย็นนะครับเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับผมอันดับที่เก้าครับเป็นละครเย็นของทางช่องสามครับผมกลลวงทวงหนี้รักครับเรตติ้งอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับผมอันดับที่แปดครับเรื่องปีศาจหรรษาครับละครเย็นของทางช่องเจ็ดนะครับผมเรตติ้งอยู่ที่ สามจุดเก้า ครับโอ้โหละครเย็นของทั้งสามช่องเนี่ยเอามารวมกันอยู่ที่สามอันดับท้ายเลยนะครับผมไล่ๆกันเลยนะฮะอันดับที่เจ็ดนะครับผมละครทางช่องวันนะครับผมละครเรื่องทะเลลิษยานะครับเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ นะครับผมเรื่องนี้ก็เรตติ้งขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับผมอันดับที่หกครับรักจังเอยครับเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดสี่ ครับรักจังเอยเนี่ยเป็นละครเรื่องใหม่นะครับที่มาแทนทองเอกหมอยาท่าฉลงนะครับเรตติ้งวันแรกเนี่ยก็โหสูงเหมือนกันนะ สี่จุดสี่ นะครับผมพระเอกก็พี่เต๋อฉันทวิชช์นะครับนางเอกก็แต้วนะครับผมอันดับที่ห้าครับหลงเงาจันทร์ครับผมละครทางช่องเจ็ดสีนะครับผมเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับอันดับที่สี่นะครับผมกงกรรมครับเรตติ้งอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับต้องบอกว่าเรื่องกงกรรมเนี่ยเรตติ้งขึ้นเรื่อยๆนะผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับผมว่าเรื่องกงกรรมเนี่ยจะขึ้นสูงได้แค่ไหนนะครับผมผมก็ลุ้นอยู่นะเพราะว่าขึ้นจากแบบอันดับต่ำๆอ่ะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สูงขึ้นทุกสัปดาห์เลยนะครับผมอันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับอันดับที่สามครับเป็นละครเรื่องใหม่ครับเป็นละครบู๊ของทางช่องเจ็ดสีนะครับผมเรื่องเพลงรักเพลงเปินนะครับผมก็เปิดตัวออกมาได้เรตติ้งสูงเลยนะครับติดอันดับสามเลยก็อยู่ที่ หกจุดสอง ครับเรตติ้งเรื่องเพลงรักเพลงปืนนะครับผมอันดับที่สองนะครับยังคงอันดับที่สองไว้เหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมนั่นก็คือเรื่องพัชรมนตรามีอาถรรพ์นะครับอยู่ที่ เจ็ด จ็ดจุดเก้า นะครับแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ แปด นะครับแต่เรตติ้งล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปพูดถึงอันดับที่หนึ่งกันดีกว่านะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยจะอยู่อันดับสองอันดับสามอันดับสองอันดับสามมาตลอดตั้งแต่แรกๆนะครับผมปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาที่หนึ่งแล้วครับผมเป็นเรตติ้งตอนอวสานนะครับผมทองเอกหมอยาท่าฉลงครับเรตติ้งตอนอวสานอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับผมและแล้ววันนี้เขาก็ได้ขึ้นที่หนึ่งสักทีนะครับผมเป็นครั้งแรกเลยนะหลังจากที่ผมสรุปเรตติ้งมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะครับเป็นครั้งแรกที่ละครของทางช่องสามเนี่ยที่เรตติ้งเนี่ยสูงที่สุดและได้อันดับที่หนึ่งนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมกับความประสบผลสำเร็จในด้านอ่าเรตติ้งนะครับผมในครั้งนี้นะฮะยินดีด้วยนะครับผมกับทองเอกหมอยาท่าฉลงนะครับโอเคแล้วหมอยาทองทองเอกหมอยาท่าฉลงเนี่ยเขาก็อวสานแล้วเรียบร้อยเราก็ต้องมาลุ้นกันสัปดาห์หน้าเนี่ยว่าที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นของพัชรมนตาไหมหรือจะมีเรื่องอะไรนะครับผมที่ขึ้นมาแซงพัชรมนตาไปได้นะครับเรามาลุ้นกันแต่พัชรมนตาเนี่ยเคยติดอันดับอยู่ประมาณสองครั้งสองสัปดาห์ได้นะครับผมเราลุ้นกันแล้วกันนะโอเคครับเดี๋ยวไปพูดถึงสิบอันดับกันใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างแบบสรุปนะครับไปดูกันครับอันดับที่สิบครับผมสาวน้อยร้อยล้านวิวครับเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดห้า ครับอันดับที่เก้าครับกลลวงทวงหนี้รักครับเรตติ้งอยู่ที่ สามจุดสอง ครับอันดับที่แปดครับปีศาจหันษาครับเรตติ้งอยู่ที่ สามจุดเก้า ครับอันดับที่เจ็ดครับทะเลลิศยาครับเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ครับอันดับที่หกครับผมรักจังเลยเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดสี่ ครับอันดับที่ห้าครับผมหลงเงาจันทร์ครับเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดแปด ครับอันดับที่สี่ครับกงกรรมครับเรตติ้งอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ครับอันดับที่สามครับเพลงรักเพลงปืนครับเรตติ้งอยู่ที่ หกจุดสอง ครับอันดับที่สองครับพัชรมนตาครับเรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ครับอันดับที่หนึ่งครับทองเอกหมอยาท่าฉลงเรตติ้งอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับผมโอเคสิบอันดับครบเรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสิบอันดับในสัปดาห์นี้นะครับผมยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมมีหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับสิบอันดับเรตติ้งนะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่อย่าลืมเรตติ้งนะอาทิตย์นี้สรุปหรือยังอะไรเงี้ยมีคนเนี่ยตามตามผมมากให้มาทำคลิปนี้นะครับอันสัปดาห์นี้เนี่ยว่างพอดีนะครับผมไม่ช้าไม่ late นะฮะโอเคขอบคุณมากๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยไว้ที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก